เข้ามา อ้าวผมนั่งก่อนสิ
ครับ
มีอะไรอ่ะ
เอ่อ พี่ฟู่พรุ่งนี้ผมขอลานะครับ
ขอลาพรุ่งนี้เหรอ เดือนนี้วันหยุดเองก็ใช้หมดแล้วนี่ จะลาไปทำอะไรอีกอ่ะ
คือเพื่อนสนิทตอนมหาลัยจะมาเที่ยวหาผมครับ
มากี่วันล่ะ
อาทิตย์หนึ่งครับ
อาทิตย์หนึ่ง งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนเองมาทำงานก่อน ค่อยอยู่วันจันทร์แล้วกัน
ไม่ได้นะครับพี่ฟู่เพื่อนผมกำลังเดินทางมานะครับ
หง เองก็รู้งานบริการอย่างเราเนี่ย เสาร์อาทิตย์อะลูกค้าเยอะขนาดไหน ถ้าเป็นจันทร์ถึงศุกร์อะพี่ให้เองลาได้
นะพี่ฟู่นะนะนะผมขอลานะครับ
เองนี่มันจริงๆเลยว่ะ มา มาเซ็น
ขอบคุณครับผมจะตั้งใจทำงานนะครับ
เออ ก็ไปเที่ยวก็ระวังด้วยล่ะ
ครับ ฮัลโหลครับแม่ อะไรนะแม่ มีนัดตรวจที่โรงพยาบาล ทำไมแม่ไม่บอกผมล่วงหน้าล่ะ ผมไม่ว่างนะครับ แค่นัดตรวจปกติแม่ก็ไปได้ไหม ผมไม่ว่าง ผมต้องทำโอที พรุ่งนี้แม่หาทำไปเองแล้วกัน แค่นี้แหละ โอ้รำคาญ
หง
ครับ
เอามานี่ก่อน
มีแล้วเปล่าครับพี่ฟู
พอดีพี่ลงวันที่ผิดอ่ะ
พี่ฟู
คนที่ทำงานบริษัทนี้ ความกตัญญูรู้คุณต้องมาที่หนึ่ง หง เอ็งฟังไว้นะ พี่จะให้เองสองทางเลือก หนึ่ง พรุ่งนี้พาแม่เองไปโรงพยาบาล พี่จะคิดเป็นโอทีให้ สอง ลงไปเขียนใบลาออก เราก็ออกจากบริษัทนี้ซะ